หลังจากที่ผมไม่ได้อัดคลิปมาหนึ่งสัปดาห์เพราะป่วย ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่เป็นห่วงกัน แล้ว เรามาต่อกันเลยครับกับ Divina Comedy ผลงานสุดแจ่มของดันเต้ ที่ครั้งก่อนเราพูดกันถึง Inferno นรกของเขากันไปแล้ว วันนี้ผมจะพาไปแดนชำระบาปกันบ้าง สถานที่ที่ให้เหล่าวิญญาณบาปที่สำนึกผิดชำระล้างตนเอง เพื่อเตรียมขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ แดนสุขนิรันดร์ของดันเต้ และไม่ต้องพูดกันมากครับ ไปชมกันเลยกับ Purgatorio ดันเต้ Land of the Penitent Purgatorio เป็นบทที่สองของ Divina Comedy ผลงานอันยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศอิตาลีครับ โดย Dante Alighieri หลังจากเขาพาเราทัวร์นรกเก้าชั้นใน Inferno กันแล้ว ดันเต้ก็ได้นำเราไปสู่ดินแดนแห่งการชำระบาปครับ ที่ชื่อว่า Purgatorio สถานที่ที่วิญญาณผู้สำนึกผิดต้องเผชิญบททดสอบก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ความสุขนิรันดร์ในพาราดิโซ หรือสวงสวรรค์ของดันเต้ครับ บทกวีนี้จะเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ ความหมายลึกซึ้ง และรายละเอียดอันน่าทึ่งที่ไม่มีใครเหมือนเลยครับ แดน Purgatorio หรือแดนชำระบาป มีลักษณะเป็นภูเขาสูง แบ่งเป็นเจ็ดชั้น วนขึ้นไปแบบกรวยคว่ำครับ ตั้งอยู่บนเกาะที่ลอยอยู่กลางผืนน้ำอันยิ่งใหญ่ไพศาลดูเป็นอนันต์ จึงทำให้ถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เมาปูกาชริ หรือภูเขาแห่งการชำระบาปครับ ตรงฐานของภูเขาจะเป็นประตูทางเข้าของวิญญาณบาป หลังจากการชดใช้ความผิดในนรกแล้ว พวกเขาก็จะขึ้นมาจากนรก แล้วถูกส่งไปยังแดนชำระระดับต่างๆครับ ซึ่งพวกเขาก็ยังต้องถูกทรมานต่ออีกนานเลย กว่าจะรู้จักความสำนึกผิดอย่างแท้จริงในบาปของตนเอง จนวิญญาณเหล่านั้นบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นอย่างใหญ่ ถึงจะได้รับอนุญาตให้ขึ้นสวรรค์ได้ครับ และระหว่างทางและก็ทุกๆชั้นในแดนชำระบาปนี้นะครับ เหล่าวิญญาณที่เล่ร่อน และเทวทูตผู้เฝ้าดูแลในแต่ละชั้น จะร้องเพลงสรรเสริญคุณธรรมต่างๆ ที่วิญญาณบาปเหล่านั้นไม่เคยทำให้แก่พวกเขาครับ เพื่อเป็นการตอกย้ำให้วิญญาณบาปสำนึกผิดในบาปนั้นเข้าไปอีก ก่อนจะเข้าสู่ดินแดนแห่งการชำระบาป แน่นอนครับ เราจะต้องผ่านเอนเตปูกาโตริโย หรือประตูแดนชำระ เปรียบเสมือนด่านรอคิว ก่อนจะเข้าสู่แดน Purgatorio อย่างแท้จริงครับ พื้นที่แห่งนี้จะทำหน้าที่เป็นที่พักชั่วคราวสำหรับวิญญาณสองประเภทหลักๆครับ นั่นคือ วิญญาณที่ถูกคว่ำบาตร คือเหล่าวิญญาณที่ถูกขับออกจากศาสนจักรระหว่างมีชีวิตอยู่ครับ การลงโทษที่ประตูแดนชำระจะสะท้อนถึงการถูกขับออกมาก่อนหน้านี้ โดยบังคับให้พวกเขา รออยู่ด้านนอกประตูทางเข้า Purgatorio ตลอดกาล และวิญญาณที่กลับใจช้าครับ ซึ่งวิญญาณเหล่านี้จะต้องสำนึกผิดในบาปของตนเองบนแท่นประหารเท่านั้นตลอดกาลครับ แต่วิญญาณจำพวกที่สองนี้จะสามารถได้รับสิทธิ์ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ได้ด้วยนะครับ ซึ่งที่เอนเต้หรือประตูทางเข้าแดนชำระนี้ จะแตกต่างจากด้านใน Purgatorio มาก แล้วทางเข้าของมันนั้นก็โดดเด่นครับ ด้วยความที่ผูกพันกับชีวิตทางโลกที่ยังเหลืออยู่ของเหล่าวิญญาณบาป ซึ่งความผูกพันตรงนี้ตรงกันข้ามกับการมุ่งเน้นไปที่การชำระล้างจิตวิญญาณที่พบใน Purgatorio ครับ หรือให้พูดง่ายๆก็คือเอนเต้ Purgatorio หรือประตูแห่งแดนชำระบาปนี้ จะสะท้อนถึงชีวิตของเหล่าวิญญาณบาปทั้งหมดเลยครับ เพื่อตอกย้ำและให้เหล่าวิญญาณบาปเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามชีวิตอันเต็มไปด้วยกิเลสและบาปของตนเองครับเอนเต้ Purgatorio เป็นพื้นที่เดียวบนภูเขาชำระบาปที่ได้รับอิทธิพลจากสภาพอากาศบนโลก สิ่งนี้ทำให้มันแตกต่างจากอาณาจักรทางวิญญาณของ Purgatorio ขึ้นไปอีก ประตูทางเข้าแดนชำระบาปนี้ได้รับการดูแลโดยทูตสวรรค์ที่ถือดาบเปลือยกายอยู่ครับ ใบหน้าของท่านส่องสว่างเกินกว่าที่ดันเต้ที่ถูกนำทางโดยเวอร์จิลยอดกวีจากกรีกจะมองเห็นได้ โดยทูตสวรรค์จะถามคำถามบางอย่างกับพวกเขาครับ ก่อนที่ทั้งคู่จะขึ้นบันไดไป และวิงวอนขอการเข้าแดนชำระจากทูตสวรรค์อย่างถ่อมตน ทูตสวรรค์ได้ใช้ปลายดาบวาดอักษรพีซึ่งหมายถึงบาปครับ ท่านวาดอยู่แบบนั้นเจ็ดครั้ง บนหน้าผากของดันเต้ แล้วสั่งว่าให้เจ้าระวังไว้ให้ดี เจ้าจะถูกชำระบาดแผลเหล่านี้ เมื่อเจ้าเข้าไปสู่ข้างในด้วยการผ่านแต่ละชั้น และการชำระล้างจิตวิญญาณที่ผู้แสวงบุญได้รับ หนึ่งในพีเหล่านี้จะถูกลบโดยทูตสวรรค์ที่อนุญาตให้ผ่านไป ยังชั้นถัดไป แล้วเมื่อผ่านประตูแดนชำระเข้าไปแล้ว ดันเต้ที่ถูกนำทางโดยเวอร์จิลจะเดินทางพร้อมกันขึ้นสู่ยอดเขา Purgatorio ภูเขาที่ตั้งอยู่บนเกาะทางใต้สุดของโลก ซึ่งพวกเขาจะต้องผ่านเจ็ดชั้นของภูเขา ซึ่งแต่ละชั้นสอดคล้องกับ Seven Sin มหาบาปแรกเริ่มของมนุษย์ทั้งเจ็ดประการครับ การแบ่งระดับชั้นของบาปที่นี่จะเน้นไปที่แรงจูงใจมากกว่าการกระทำครับ ที่มุ่งเน้นการแก้ไขที่รากฐานของจิตใจซะมากกว่า โดยอิงหลักเทววิทยาของคริสเตียนเป็นหลักเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า Purgatorio หรือแดนชำระบาปของดันเต้นั้นมีอะไรบ้าง โดยเริ่มกันที่ซูเปอร์เบีย ความหยิ่งยโส แดนชำระชั้นแรกนี้มีสภาพแวดล้อมเป็นเชิงเขา ปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ ท้องฟ้ามืดมน สะท้อนถึงความมืดมนในจิตใจของผู้ที่เย่อหยิ่ง มาพร้อมกับบรรยากาศอันน่าอึดอัด กดดัน แสดงถึงภาระอันหนักหน่วงที่วิญญาณบาปต้องแบกรับจากบาปของตนเอง บททดสอบในการชำระวิญญาณบาปของชั้นนี้ คือการแบกหินขนาดใหญ่ครับ ด้วยบ่าของตนเอง อันแสดงถึงภาระอันหนักหน่วงจากความหยิ่งยโส พวกเขาต้องเรียนรู้การถ่อมตน ก้มหน้า ก้มตาแบกหินขึ้นภูเขาไปเรื่อยๆ กระบวนการนี้จะช้า และก็ยากลำบากมาก เปรียบเสมือนการต่อสู้ภายในจิตใจ เพื่อเอาชนะความเย่อหยิ่ง เพื่อให้วิญญาณบาปผู้ยโสละทิ้งความคิดเห็นส่วนตัว มุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือผู้คน อินวิเดีย ความริษยา แดนชำระชั้นที่สองจะมีเสียงดังคร่ำครวญละงมไปทั่ว เต็มไปด้วยความริษยาและความเกลียดชังครับ บรรยากาศจะมีแต่ความตึงเครียดสำหรับวิญญาณบาปที่รู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่ตนมี เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นตลอดเวลา และอยากจะครอบครองของของคนอื่น บททดสอบในการชนะวิญญาณบาปของชั้นที่สองนี้ คือการที่วิญญาณบาปจะถูกเย็บตาให้ติดกัน ปิดการมองเห็นทั้งหมด ไม่ให้มองสิ่งอื่นใดได้อีก สื่อถึงการปิดกั้นความริษยาของตนเอง และพวกเขาจะต้องเดินหน้าต่อไปอย่างมืดมิด ในแดนชำระชั้นนี้ ยังมีบทเพลงอันไพเราะที่จะบรรเลงสอนให้วิญญาณบาปมองหาความงดงามในสิ่งรอบตัวของตนเอง ซึ่งบทเพลงนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนแสงสว่างหนึ่งเดียว ที่จะนำทางพวกเขาออกจากความมืดมิด เพื่อให้วิญญาณบาปเรียนรู้ที่จะมองโลกในแง่ดีขึ้น การทำแบบนี้สอนให้วิญญาณบาปโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน และทิ้งความคิดเชิงลบทั้งหมดของตนเองครับ อีรา ความโกรธ แดนชำระชั้นที่สาม อีรา จะมีบรรยากาศที่เต็มไปด้วยควันไฟ และเปลวเพลิงอันร้อนแรง สะท้อนถึงความโกรธแค้นที่รุนแรง บรรยากาศอันเดือดดาลร้อนระอุ สร้างความทุกข์ทรมานให้กับวิญญาณบาป ต้องทนร้อนอยู่แบบนั้น เปรียบเสมือนการเผาไหม้ความโกรธแค้นภายในจิตใจของพวกเขาเอง บททดสอบในการชำระวิญญาณบาปของชั้นที่สามนี้ คือการให้วิญญาณบาปเผชิญหน้ากับไฟอันร้อนแรง เพื่อลบล้างความโกรธแค้นของพวกเขา โดยพวกเขาจะต้องเรียนรู้ความอดทนและการควบคุมอารมณ์ครับ ชั้นนี้จะสอนให้วิญญาณบาปเผชิญหน้าความทุกข์ทรมานด้วยความสงบต่อหน้าสถานการณ์ที่ลุกโชน ควบคุมความคิด คำพูด และการกระทำของตนเองให้ได้ เรียนรู้การให้อภัย และการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น อาเซเดีย ความเกลียดคร้าน อาเซเดีย แดนชำระบาปแห่งความเกลียดคร้าน เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจี แต่เต็มไปด้วยความเฉื่อยชา ไร้ซึ่งแรงจูงใจใดๆทั้งสิ้น โดยบรรยากาศอันเงียบสงัด ไร้การกระทำใดๆตอบโต้ ทุกอย่างอยู่นิ่ง เปรียบเสมือนสภาวะจิตใจที่ไร้ชีวิตชีวา เฉื่อยชา ของเหล่าวิญญาณบาปครับ บททดสอบในการชำระบาปของวิญญาณแห่งความเกลียดขาน คือการให้พวกเขาวิ่งอยู่ตลอดเวลา เหล่าวิญญาณบาปจะถูกบังคับให้วิ่งแล้ว วิ่งอีก วิ่งไปรอบๆดินแดนอันเขียวขจีอันแสนน่าเบื่อ กระตุ้นให้พวกเขาขยัน ขันแข็ง เอาชนะความเกลียดค้านของตนเอง ให้วิญญาณบาปตระหนักถึงวินัย ความมุ่งมั่น ตั้งใจ ใช้เวลาอย่างชาญฉลาดและเป็นประโยชน์ที่สุดครับ อวาดิเซียแอนโพรดิจา ความโลภ แดนชำระที่ชื่อยาวนี้มีแวดล้อมที่เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าอีกแล้วครับ แต่เป็นทุ่งหญ้าที่แห้งแล้ง เต็มไปด้วยหินกรวด แสดงถึงความยากจน และความอดอยาก บรรยากาศเต็มไปด้วยความทุกข์ยากอันทรมาน วิญญาณบาปจะต้องเผชิญกับความหิวโหยตลอดเวลา เปรียบเสมือนการชดใช้บาปจากการแสวงหาความมั่งคั่ง อย่างโลภมากและไม่รู้จักพอ บททดสอบของวิญญาณชำระผู้โลภมากนี้ คือการให้พวกเขาอดอาหาร รู้จักพอ ไม่โลภมาก ให้เห็นถึงความสำคัญของการแบ่งปัน และการช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่จำเป็น และทิ้งความโลภของตัวเองไปให้หมด กุลา ความตะกระ แดนชำระชั้นที่หก ความตะกระ จะเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจีครับ ที่มีต้นไม้ออกผลออกมามากมาย แต่อยู่สูงมากๆ สูงขึ้นไปจนไม่มีใครที่จะเอื้อมถึงได้ เหล่าวิญญาณบาปจะถูกสั่งห้ามกินทุกสิ่งเด็ดขาดด้วย แสดงถึงความอดอยากและความทุกข์ทรมาน ให้วิญญาณมีแต่ความหิวโหย และต้องเผชิญกับความอยากอาหารขั้นสุดครับ เปรียบเสมือนการชดใช้บาปจากการดื่มกิน อย่างตะกาตะกาม และกินทิ้งกินขว้าง บททดสอบในการชำระวิญญาณบาปของชั้นนี้ คือให้วิญญาณอดอาหารครับ เรียนรู้การควบคุมอารมณ์ รู้จักพอ และทิ้งความตะกาตะกาม ถึงแม้จะหิวมาก และมีอาหารอยู่ตรงหน้าก็ตาม บทลงทัณฑ์ชั้นนี้อาจจะคล้ายกับแดนชำระชั้นที่ห้าหน่อยนะครับ เพราะยังไงความโลภกับความตะกะ ก็แทบจะเป็นของคู่กันอยู่แล้ว รูซูเรีย กามตัณหา และแดนชำระบาปชั้นที่เจ็ดชั้นสุดท้ายครับ เป็นแดนชำระสำหรับผู้กระทำบาปแห่งตัณหา โดยที่แห่งนี้มีบรรยากาศเป็นป่าทึบที่ไฟกำลังลุกโชนอยู่ครับ มันแสดงถึงกิเลสตัณหา และความปรารถนาทางเพศอันไม่รู้จักจบของคนบาป ความร้อนระอุอันเต็มไปด้วยความล่อลวง เปรียบเสมือนการเผชิญหน้ากับกิเลสตัณหาที่รุนแรงของตนเอง บททดสอบในการชำระวิญญาณบาปของชั้นนี้ คือวิญญาณบาปจะต้องเผชิญหน้ากับไฟที่ลุกโชนอยู่ตลอดเวลา และลายล้อมอยู่รอบตัวด้วย เพื่อลบล้างความปรารถนาทางเพศที่ผิดเพี้ยนให้หมดสิ้น แดนชำระนี้จะสอนให้วิญญาณบาปควบคุมกิเลสให้ได้ เพื่อมุ่งเน้นไปที่ความรักอันบริสุทธิ์แทน และนี่นะครับคือเรื่องราวทั้งหมดของ Purgatorio แดนชำระบาปของดันเต้ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมและอยากให้ทำเรื่องอะไร ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ และก่อนจะปิดคลิปก็ขอทุกคนกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าและตำนานใหม่ๆจากทางเรานะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ ไปก่อนนะครับ สวัสดี